สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะเนาะสิพามาเบิง การวิธีการปอกเปลือกบักพร้าวแบบ รวดเร็วนะคะเนาะอุปกรณ์นะคะเนาะที่สำคัญเลยนี่คือ เหล็กปอกบักพร้าวนะคะเนาะ เนี่ยค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะเนาะแล้วก็ ที่สำคัญเลยคือนี่ค่ะ <laughs> คนปอกนะคะเนาะต้องแข็งแรง แขนกล้ามแขนต้องแบบว่าแข็งแรงค่ะ ถึงจะปอกได้ แบบเร็วแล้วก็บ่ปวดแขนนะคะเนาะนี่แหละค่ะวิธีนะคะเนาะ ให้เป็นวิธีการปอกมะพร้าวนะคะเนาะ แบบนี้แหละค่ะ เนี่ยค่ะ ลูกใหญ่ เนี่ยค่ะก็ลูก12 บาทนะคะ ที่มาซื้อเนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือ ซอยกินพวงค่ะ แถววัดบัวโรยนะคะเนาะ บ้านเพิ่นก็มีบ่อปลา จะสิให้เบิ่งนะคะเนาะ อันนี้ก็คือบ่อปลา บ่อปลาดุกเพิ่นนะคะ สุดลูกหูลูกตานะคะเนาะบ่อปลาเพิ่นธรรมชาติดอกไม้ก็งามงามนะคะเนาะ นี่ค่ะบรรยากาศบ้านบ่อปลา เนี่ยค่ะ บ่อปลาเพิ่นใหญ่ค่ะใหญ่สุดลูกหูลูกตาเพิ่นก็มีสวนบักพร้าวพร้อมนะคะเนาะ เนี่ยค่ะ มาซื้อบักพร้าวไปยังวะติค่ะ ช่วงนี้ก็ เอาทุกอย่างละค่ะ เอาไปเฮ็ดขนมนะคะเนาะ เดี๋ยวคลิปหลังนะคะเนาะเดี๋ยวสิมา ให้เบิ่งวิธี การเฮ็ดขนมนะคะเนาะว่าสิเฮ็ดขนมหยังแน่นะคะเนาะ ก็สู้ๆกันไปละค่ะยุคนี้ยุคโควิดก็เอาทุกอย่างละค่ะ เพราะว่า รายจ่ายเฮามันก็บ่ได้หยุดนำนะคะเนาะก็ต้อง สู้ นี่ค่ะบรรยากาศบ้านสวนเพิ่นกว้างขวางร่มรื่นค่ะ อันนี้เครื่องสูบน้ำเพิ่นนะคะเนาะสูบน้ำในบ่อปลาเพิ่น เพิ่นคุมไว้อย่างดีค่ะยันฝนตกใส่ อันนี้ก็คือ ต้นปอกมะพร้าวนะคะเนาะที่สำคัญเลยเนี่ยต้องแข็งแรงนะคะเนาะ ต้องกล้ามใหญ่ <laughs> โอเคค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้กะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะคะเนาะ สวัสดีค่ะ